โอ้โหเชื้อ
เห็นไหมคะตรงไหนที่ที่ที่มีเชื้อโรคมันจะเป็นฟอง เห็นไหมฮะเป็นฟองขาวๆบริเวณนี้อ่าเป็นฟอง
น่ะนะ
ถ้าตรงไหนมีเชื้อโรคไอ้น้ำยามันจะเป็นฟองลอยขึ้น เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะฟอง เออเชื้อเชื้อมันเยอะ เนี่ยมันจะปดปดขึ้นมานะให้เราเย็น
อืม
เห็นไหม
น้ำใครให้กับเป็นที่ได้
เห็นไหมฮะ
ครับ
คือแสดงว่าในร่างกายเนี่ยในแผลเนี่ยมันจะมันเป็นแผลติดเชื้อ เชื้อโรคมันจะเยอะเมื่อใส่ปุ๊บมันจะเป็นฟองลอยขึ้นทันที ไม่รอนาน
เจ็บบอกมันโคตรแล้วกัด
เสาเสาปูเสาแท้ๆคุณหวานคุณยามาฮอดแล้วบัดนี้เจ้า
ห้อง ลุงบุญเสา
เจ้าล้อยาอยู่
นั่น
เห็นไหมฮะเห็นไหมตรงไหนฟองฟองขึ้นอ่ะ
เชื้อโรคขึ้นอ่ะ
ถ้าถ้าตรงไหนมีเชื้อโรคฟองมันจะลอยทันที
โอ้
มันกินเชื้อโรค
ขึ้นไปเปิดอุปิด อู้ยังรูยังมีเลยดูมันดันขึ้น
อืม
เนี่ยแม่น
เนี่ย
คือตัวนี้มันจะเป็นยาฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะตัวนี้มันยาฆ่าเชื้อในตัว มันไม่ใช่เพียงรักษาแผลมันฆ่าเชื้อเชื้อโรคที่อยู่ในแผลด้วย สังเกตเวลามันเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นฟองขาวๆเห็นไหมฮะตรงขอบๆมันจะเป็นฟอง
ได้เบิ่งแล้ว
เพิ่นเจาะรถที่เส้นเลือดแล้วค่ะตรงนี้เลือดไหลออกมาเพิ่นเจาะมาเช็ดเลือดไปยายทัน เพิ่นมาเจาะเลือดกับบ่เซาไหล
ว่ามันตัวนี้ตัวข้าง
ตัวพี่ตัวเจาะ มันแน่นมันน่ะใหญ่มันแผลน่ะแน่นแน่นบ่
แน่นค่ะแผลเราบ่กวงบ่กวงไหน
ที่แน่นแน่น
ก็คือย้ายที่หนูเฮ็ดแผลมือนั้น ย้ายที่หนูเฮ็ดแผลมือนั้นอู้ข้างในกวง
เดี๋ยวนี้เราว่ามันเซาไว้ แต่กวงแล้วมัน
แต่ว่าแผลแล้ว
ถ้ามันแน่นนี่มันสิ
มันบ่เป็น
เชื้อโรคเราไม่นะ
ค่ะมันสิลอยขึ้น
ยาดียาดี
คือเชื้อโรคเชื้อโรคเยอะนะถึงถึงแม้ว่าร่างที่โรงพยาบาลหรือร่างอนามัยก็ตามแต่เพราะว่ายามันไม่สามารถฆ่าเชื้อได้แต่ตัวนี้มันมันมันฆ่าเชื้อได้ สังเกตจาก สังเกตจากเวลาใส่ปุ๊บเห็นไหมฟองมันจะขึ้นมันจะเป็นสีเปลี่ยนสีขาว
เอาปัดตัวเปลี่ยนถุงมือจะปู
ๆไม่เป็นไร
อุ้ยบ่เปลี่ยนบ่ได้เลยค่ะแผลถ้าแผลติดเชื้อนี่อันตราย
ประตู
เพิ่นไปเฮ็ด
อันนี้มันคือถุงมือแบบนี้ประจำเลยนะ
ให้ให้ซื้อถุงมือเนี่ยนิดไว้จะล่าง
แล้วถุงมือเราใส่ถุงมือให้มันขาดเชื้อประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอะค่ะมันถึงจะดี
เนี่ยดีแท้ๆเด้ เออเอาเอาไปดำน้าได้บ่เฮ้อน่ะ
ได้ได้มันบ่มือบ่ใส่ใส่โลกาเดี๋ยวเฮ้ย
โอเค
บ่มีตอดมือ
เอาไปเฮ็ดดำเอาไปเฮ็ดดำน้าน่ะแม่บักหอยเชอรี่เขาสิบ่
เอาไปใส่ซาบางอย่างยุ่งนี่นั่งให้เราบางอย่างยุ่ง
อยากกินยา
ปักนี่ปักเออมันมึนเนาะ
โอ้มันก็
ตัดอ้อยแต่ดีใช้อ้อยนี่ให้ผู้เดียว
หาว่า
ใช้อ้อยปักเลย
โอ้กล้า
คือใส่ตัดอ้อยซ่อนทางในถุงมือผ่ามันน่ะ
โอ้จะความถือไว้
ที่ดำมันจะติดออกมาค่ะ
อืม
ใช้อ้อยนี่เขาไม่ได้ดอก
พ่อแม่กันเลยเราก็เรียนมากูบ่เสาบัดนี้บ่แม่นเด้อกูเด้อเจ้าอ่ะ
ต้องต้อง
เขาเขาโอ้ย สิถือยาดีแล้วบัดนี้
แทงให้ตา
ยาตัวนี้มันมันขากูเสาเราโอ้ย
นี่ถ้าเบิ่งในจอจอตัด
สบายมากเลย
ส่วนหลายเพิ่นใส่เพิ่นดีขึ้นทุกคนแม่ตา
ครับ
ว่าจะเป็นแผลอีหยังก็ดี
ที่ผ่านๆมาแล้ว
โทษเด้อแต่หนูเอาใส่หมาหนูถือรถต้นยังเสา
หมาขี้เหี้ยนนะ
หมาขี้เหี้ยยังเสา
หมาแมว
โอ้
ร้องกันหมดแม่ค่ะ
จ้ะ
ถ้าขนล้นหลายๆเดี๋ยวให้กินขนเท้าล้นเลย
หมาอีนั่นมึงเลย
จ้ะ
หมาอีซ่ามันขนมันโป่งเลยอยู่
ดี
คนมันจับไอ้ขี้ตมมันเลยเป็นจังซั่น
คนคนผมล้นกินได้ปะ
มันมันหมา
ผมจะบ่รู้เกิดดีใช่ดิ
แต่มีคนหนึ่งเราอยู่กรุงเทพแล้วผมแล้วหน่อยเนาะกินไปกินมาผมแล้วหลาย
ผมล้นไหม
นางว่าท่านเบิ่งอ่ะเบิ่งอันนี้อยู่เบิ่งหมอ
ขาเบิ่งขาคนอยู่
ไม่ช่วยตัดให้น้อง
ไม่เป็นไร
ได้ไหมได้ไหมฉีกเอา
เพราะว่าแผลไม่ได้เวิร์กนะอีกง่าย
มีกังไกน้อยนี่
น้อยเราก็มีแล้ว
พอกี่บาทโด
คนละพัน
ฮะ
คนละพัน
จ้ะ
กินเป็นหยดหยดเอามันเข้มข้น
กินเป็นหยุดเนาะเอาไม่ได้กินเป็นนั่น
ไม่ได้กินเป็นฝา
น้ำอุ่นเนี่ย
เพราะว่ามันเข้มข้นมันเป็นหัวยานะคะ
กำลังต้มน้ำอยู่
แล้วตามที่กินผู้ใดกินเปรี้ยวกิน
นั่นละกินน่ะ เอา
กินนั่นเปื่อยได้ดี
ผู้ใดน้ำเหลืองมาดีละกิน
โอ้ยน้ำเหลืองมันดีร้องได้แล้วค่ะ
วางเพิ่นมารักษาแผลเป็นขายยาพร้อม
เพิ่นมาทดลองยาเพิ่นน่ะ
มาทดลองยาก่อน
เด็กน้อยกินได้บ่
เด็กน้อยกินได้ปะจ๊ะ
ได้ค่ะเจ็ดขวบ
มานี่ประมาณหกขวบจ้ะ
เป็นโรคอย่างคะ
น้ำเหลืองบ่ดีจ้ะ
ได้ผสมแต่ว่าผสมหยดเดียว
เจ็บคนน่ะผู้คมเฮ็ดจังซั่นน่ะฮะว่าบ่เจ็บแล้วแม่นบ่คือคือบายบายหยังเสียบ่เจ็บแล้ว
ใครทำแผลให้
ถ้าปกติ
มันมัน
หมอบ้านบัวครับ
อ๋อ
ทำไมบ้านบัวครับ
กินเหลือ กินพร้อมใช้พร้อม
ใช้น้ำเกลือล้างนะคะน้ำเกลืออะไรนะ
ครับ
อย่าแช่น้ำอุ่นเดี๋ยวมันจะเน่า อยู่ชัยภูมิแช่น้ำอุ่นมันเลยเบิด
ครับ
จากแผลแผลหูแค่ปลายนิ้วก้อยมันซึมเข้าข้างใน มันเป็นเป็นน้ำขังนี่นั่นเลย
ยามเมื่อคืนตาห่อแค่นี้นอนเด้อ
ครับ
แต่ยามกลางเว้นต้องพันดีๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถือฝุ่นถืออย่างนั้นเนี่ย
ครับ
เชื้อโรคเยอะเด้ ซึมของขาดเลย
หมอเพิ่นก็พายผมมาพันเรือที่ผม
แม่นพอพันเราบัดนี้เขาซักซักนี่ต้มน้ำ
ครับ
ต้มน้ำซัก
ครับ
ซื้อบ้านเจ๊กน้อยนะอันนี้ยี่สิบบาทซื้อน้อยจะเปลี่ยนกัน
นี่ที่บุญจิ
ยี่สิบบาทบ้านเจ๊กน้อยเนี่ยยายดอกซื้อมา
คืออย่าง
ข้างวัด
คือ
น้องบาทให้มาค่ะ
ต้องบาดให้มาเรื่อย
หาอันนี้ตาต้มน้ำซักดีๆต้มน้ำซักแล้วตากแห้งๆใส่ได้
ๆครับ
อืมบ่เป็นหยัง
เชื้อ
ก็ขาเชื้อ
ให้ขาเชื้อ
ต้มน้ำซักแล้วขาเชื้อดีๆ
เจ็บไหม
เป็นหยัง
แล้วก็ครับ
เจ็บบอกเด้อ
ไม่เจ็บหรอกครับ
อืม
เชื้อ
แน่นบ่ค่ะ
แน่นแน่อยู่ครับ
แน่นแน่อยู่เจ้
ครับ
หนูใช้ให้ขอโทษหนูลืมถาม
เจ้าละห้าเจ้าละห้าอ่ะ
เจอแล้วค่ะ ใช้บ่
ครับอะไรแบบนี้ครับ
กล้องละขวดค่ะ
อืม
มีคนมาขวดอะไรอยู่ตุ๊กเลย
มองภูฟ้า
ขวดร้อยได้แต่เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งขายให้เอาขวดมาใช้
สองยศ
เดี๋ยวต้องฟังสรรพคุณมันก่อน
ไปอันนี้ขวดละสองพันสองร้อยมันก็นั้นเลยสองหยดน้ำกระมังมันกินขวด
เราคือดีทั้งไปแล้วแต่อุปวิสัย
อันเป็นพอที่ขวดมุมมุมมีขวด
เคียงแน่ธรรมดา
เข่งแน่ แต่ว่ายาของเพิ่นนี่สังเกตเบิ่งผู้ใดเป็น